ที่มีเกมมาเล่น อยากรู้ว่าอันนี้เป็นมอไซค์แมมมอสอ่ะมันเป็นแมมมอส
อ่า อ่า
ตัว M อันนี้คือสี่แยก
อ่าจักรจี
อันนี้ UF อันนี้ ufriend
เออ
อาจารย์ก็จีเหรอ
อืม
อันนี้ตำรวจ โรงพยาบาล
เฮ้ยคุณคุ้นๆว่ะคุณ
โรงพยาบาล อันนี้สถานีตำรวจเป็นดาว
เอ้ยคุณคุ้น เออ
เนี่ยแมมมอสกำลังจะไปยูเฟน
อ่าฮะ
แล้วแมมมอสอ่ะเกิดรถล้มตรงนี้
อืม
แมมมอสต้องไปไหนก่อน แมมมอสต้องไปไหนก่อน ไม่ถามจริงๆแมมมอสต้องไปไหน
ไปโรงพยาบาลดิ
ไม่ใช่ ไปโรงพยาบาลอยู่นี่ไปได้ยังไงมันไกลนะ แมมมอสอยู่ตรงนี้นะนี่มันไกลสุดนะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ตำรวจเหรอตอนแรกพี่บอกตำรวจ
ไม่ใช่พี่ขอโทษนี่อันนี้ตำรวจเป็นดาวโรงพยาบาลเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
เนี่ย แมมมอสต้องไปไหน
ก็ต้องไปโรงพยาบาลสิ
ไม่แมมมอสไม่ต้องไปโรงพยาบาลมันไม่ชัด นี่เอาใหม่นี่
โอ้โห
แมมมอสต้องไปไหนอันนี้ยูเฟนเนี่ย
อ่าฮะอย่ายูเฟนโอเคอันนี้อันนี้ยูเฟน
อันนี้แมมมอสแต่แมมมอสอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะว่ารถล้ม
ใช่เพราะว่ารถล้มอยู่ตรงนี้
โอเคอ่ะรถล้ม
อันนี้สถานีตำรวจ
โอเค
แมมมอสต้องไปไหน
ก็รถล้มอยู่ก็ต้องไปโรงพยาบาล
ไม่ไป ตอนนี้ไปล้าง ไปล้าง
กูว่าแล้ว
ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ว่าจะเข้มเลย โอ้โห